สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูชูเกียรติมัญญาตอ่อน ในวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง วัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมเสื้อผ้า และการดูแลรักษานะครับ นักเรียนครับ เราสามารถซ่อมแซมเสื้อผ้าตัวนี้ได้ง่ายนิดเดียวนะครับ นักเรียนลองสังเกตสิครับว่าอะไรหายไป เราจะสามารถซ่อมแซมสิ่งนั้นได้ หลักการซ่อมแซมเสื้อผ้าแบ่งออกเป็น 2 วิธีนะครับ 1. เลือกวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับการชำรุดของเสื้อผ้า เพื่อให้เสื้อผ้าอยู่ในสภาพใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด และมีความคงทน วิธีที่ 2 เลือกวัสดุที่จะนำมาซ่อมแซมให้ใกล้เคียงกับเสื้อผ้าที่จะซ่อมแซม อุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมเสื้อผ้า แบ่งออกเป็นการใช้งานและคำแนะนำในการใช้อุปกรณ์นะครับ มาดูอุปกรณ์แรกก็คือ ด้ายเย็บผ้า ใช้ร่วมกับเข็มเย็บผ้า เพื่อเย็บผ้าให้ติดกัน ด้ายที่เรานำมาควรเลือกให้เหมาะสมกับสีของเสื้อผ้า อันที่ 2 เข็มหมุด ใช้ยึดผ้าไม่ให้เคลื่อนที่ขณะเราเย็บผ้า 3. เข็มเย็บผ้า ใช้เย็บผ้าให้ติดกัน ส่วนใหญ่เข็มเขาจะนิยมเบอร์ 7 กับเบอร์ 8 นะครับ ที่เหมาะกับใช้งาน อันดับสุดท้ายก็คือกรรไกรตัดผ้า ใช้ตัดผ้าที่มีขนาดและรูปร่างตามที่เราต้องการ เราไม่ควรนำกรรไกรไปตัดสิ่งของอื่นๆ เพราะจะทำให้หมดคมได้นะครับ การเย็บผ้าพื้นฐานนะครับ อันดับแรกเรามาดูการเนานะครับ ขั้นตอนการเนา แทงเข็มขึ้นและลงบนผ้า ระยะห่างพอสมควร การเนาเป็นการเย็บผ้าให้ติดกันชั่วคราว ก่อนเย็บจริง เพื่อไม่ให้ผ้าเคลื่อนไปมาได้นะครับ การชุน ขั้นตอนของการชุน ขั้นตอนที่ 1 ด้นเดินหน้ารอบรูของผ้า 1 รอบ ป้องกันไม่ให้ลิ่มผ้าลุ่ย ขั้นตอนที่ 2 พันเข็มโดยใช้เข็มสอดเข้าไปในด้ายที่ด้นไว้ แล้วใช้ด้ายพันหัวเข็มแล้วดึงขึ้น ขั้นตอนที่ 3 ทำไปเรื่อยจนปิดรูจนสนิท การชุนใช้สำหรับซ่อมแซมผ้าที่ขาดเป็นรูเล็ก การด้น ขั้นตอนการด้นถอยหลัง เย็บผ้า2ชนิด ให้ติดกัน โดยแทงเข็มขึ้นและย้อนกลับไปแทงเข็มด้านหลัง แล้วดึงด้ายขึ้นไปจนสิ้นสุด การด้นใช้สำหรับซ่อมแซมตะเข็บเสื้อผ้า นักเรียนครับ เมื่อเราเรียนเรื่องวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมเสื้อผ้าและการดูแลรักษาแล้วนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพอุปกรณ์และบอกหน้าที่การใช้งานมา2ชนิดนะครับ แล้วส่งครูนะครับ อยู่บ้านนักเรียนต้องดูแลตัวเองหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ เจอกันนะครับ คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับนักเรียน